สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า มื้อนี้แอดมินนำแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายมาแบ่งปันนะจ๊ะ ของวันที่ 25 เดือน 1 2565 แต่ก่อนอื่นเรากลับมาเบิ่งผลวันที่ 24 กันก่อนเนาะ ก่อนเราจะไปรับชมแนวทาง แนวทางกับมีเขามีหลุดปะปนกันไปนะจ๊ะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผลวันที่ 24 นะจ๊ะ นิเคเช้า ผลที่ออก 111 เนาะ หลุดไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วน 15 15 มาในตารางวันเนาะ ส่วนนิเคบ่าย 837 837 8 มาหลักร้อยเข้าเป็นเด่นวิ่งนะจ๊ะ ส่วน 37 37 ก็ไม่มาเนาะ หลุดไป 11 มาอีกนะจ๊ะ รอบเช้ารอบบ่ายมา 11 สองรอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลยก็หลุดไปเนาะ ส่วนตารางวันเนาะ 3 มาเนาะจ๊ะเนาะ 3 มา 1 มา 5 มาเนาะ ส่วนวิ่งรูดเฮาเข้าเฉพาะรอบบ่ายเนาะ จะได้เป็นตัววิ่งเนาะ เฮาก็ยินดีกับสายวิ่งเนาะจ๊ะ ส่วนตารางวันถ้ายังน้อง FC ท่านใดยังตามอยู่กะเข้าเนาะ เข้าในรอบเช้าเนาะจ๊ะ 15 เนาะ เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อวันที่ 25 เนาะจ๊ะเนาะ วันที่ 25 ให้เด่นที่ 28 วิ่งรูด ส่วนตารางวันมี 5 3 1 4 สามารถจับสองตัวได้เนาะจ๊ะ หรือว่านำไปรูดไปวิ่งได้เนาะ ส่วนตัวเด่นเนาะจ๊ะ ตัวเด่นก็จะมี 20 21 22 23 80 81 82 83 สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะ มักชอบคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้น 82 80 21 22 เนาะ ถ้ามักถ้าชอบคือแอดมินก็จดได้แคปได้นะจ๊ะ หยิบจับไปใส่เป็นแนวทาง วิเคราะห์พิจารณาเอานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ตัวเด่นที่แอดให้ไป ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็นำไปจับใส่ได้เนาะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะ ส่วนตัวเน้นก็มี 21 22 80 82 เนาะจ๊ะ ก็มักชอบก็ตามได้เนาะจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า ขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ